ผม วันนี้วันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์กันนะครับผมแจ๊ะแจ๊ะโซล่าคือเก่าละ นะครับ วันนี้วันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันพุธนะครับผม มาติดตั้งพลังงานแสงแดดอันนี้มาเก็บงานเก่าเขาครับ เนี่ยเขาติดไว้กับปีหนึ่งแล้วนะครับ ปีหนึ่งแล้วนะครับผมมาแก้งานให้คุณพี่เพิ่น อ่าคุณพี่กุ้งนะครับ เจ๊กุ้งนั่นแหละนี่ป้าสวนยางเพิ่น นะครับที่ลงคลิปบินโดรนให้เบิ่งอ่ะที่ว่ามาแก้งานเขาที่ว่าเอาปั๊มสองตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น เวลาสี่โมงแล้วสี่โมงกว่าแล้วครับแดดจะบังแล้วเด้อบังปลายางแล้ว นะครับมันจะบังปลายางแล้ว ก็ได้น้ำบ่เต็มที่มันใส่สองแผงใส่สองแผงให้เพิ่นเลย มันเป็นแผงเก่านะครับนี่แค่เขาติด เป็นแผงมือสองนะครับเออเพิ่นติด แต่ว่าเป็นปีแล้วเพิ่นใส่ปั๊มชักแล้วมันพังนะครับมีปัญหา ก็เลยมาเบิ่งเนี่ยมันเป็นปั๊มชักคือปั๊มชักเนี่ยมันจะดูแลยากเพราะว่ามันจะมีหัวกะโหลกมีอย่างบางที่มันแรงสั่นของปั๊มนะครับมันเฮ็ดให้ซีลเฮ็ดให้ พวกยางโอลิงนะมันรั่วมันก็ดูดบ่ขึ้นมันยากในการใช้งานนะผู้หญิงนะ บางทีลูกค้าที่เป็นผู้หญิงใช้งานยากอันนี้ก็แนะนำเพิ่มปั๊มตัวที่มาติดให้เพิ่นอยู่หั่นนะครับชุดหนึ่งแผงอยู่สระน่ะนะ อ่าตามคลิปที่แล้วนี่ก็ เพิ่งได้มาเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ พักปีใหม่แล้วก็ออกงานนะครับผม ก็เป็นปั๊ม เอ่อปั๊มจุ่มนะครับเขาเรียกว่าปั๊มไดโวนะครับปั๊มไดโว อันนี้ทำน้ำนะครับสูงสุดแดดได้ดีนะทำน้ำ ถึงหกคิวเลยทีเดียวหรือ หกพัน ลิตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับอันนี้มันเป็นน้ำบ่อนะครับ อ่าท่อก็ประมาณสิบท่อนะครับผมลงไปเนี่ย ถือว่าน้ำ โอเคอยู่นะครับผม อันนี้เป็นท่อออกสองนิ้วนะครับมันเป็น brushless นะครับ ดี ซี brushless ไม่มีแปลงถ่านใส่ยาวนานนะครับอันนี้รับประกันให้เพิ่นเนี่ยปีหนึ่งรอปั๊มเพราะว่าแผงไม่ได้ติด เป็นแผงมือสองมันติดไว้นะครับผมเป็นปีละที่นี่ปั๊มชัก เพิ่นใส่มอเตอร์เนี่ย Universal นะครับผม หรือว่าภาษาบ้านเฮามอเตอร์มหัศจรรย์นั่นแหละมันรับเอ่อ สร้างกระสูบยาน้ำเด้อควนหุยๆนะจังหน่อย ก็ มันเป็นเอ่อ รับ เอ ซี ก็ได้ ดี ซี ก็ได้ครับรับไฟตั้งแต่อ่าสิบสองโวลต์ไปจนถึงสี่ร้อยโวลต์ นะครับตัวนี้นะ ที่มีแล้วแต่ลูกนะอันนี้เป็นมอเตอร์ เครื่องซักผ้านะครับ เป็นเครื่องเอ่อมอเตอร์เครื่องซักผ้ามันจะเขียนไว้แต่ละ แต่ละรุ่นนะครับรับ อ่าได้ถึงสี่ร้อยแปดสิบโวลต์เลยนะครับผมตัวนี้ สี่ร้อยแปดสิบโวลต์เลยทีเดียวนะครับผม ตั้งแต่สิบสองโวลต์จนฮอดสี่ร้อยโวลต์แต่ว่า รอปั๊มชักนะครับมันรับบ่ได้ บางทีอันนี้มันมาตามแดดแล้วแผงเพิ่นเอ่ออนุกรมกันมาแบบเวลาแดดแห้งๆแบบ ปั๊มชักมันก็พังนะครับผมนะ ก็เลยแนะนำให้ปั๊มให้เพิ่นนี่ครับ นะครับ อ่ากระแดดอ่อนๆนะครับ อ่าเป็นปั๊มไปไหนเอาแกเพิ่นเบิ่งว่าติดไปหลายคลิปแล้วแกะปั๊มอันนี้ส่งตรงจากโกตัมเปียเลยนะปั๊มนะมาตรฐานรับประกันหนึ่งปีนะครับผมสติกเกอร์พระท่านได้ลงรอดเลย นี่ครับ นะครับ มันเป็น brushless ครับมันบ่แม่นมีแปลงถ่านมันเป็น brushless เขาเรียกว่า brushless สามเฟส ดี ซี อ่ะมันถึงใส่ทนยาวนะครับแต่จังมูนี่นะครับมอเตอร์พวกนี้ก็ universal เนี่ยมันก็ไม่มีแปลงถ่านมันเป็นขดลวดเลย โอเตอร์อันนี้มีแปลงถ่านครับนี่มีมี ขออภัยนี่ครับมันมีแปลงถ่านอยู่นะครับนี่ แปลงถ่านสองตัวนี่แหละครับคือมอเตอร์แปลงถ่านมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เนี่ยมันใส่โดนไปแปลงถ่านมันก็เบิดนะครับแต่ว่านี่มันมองเห็นมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าอ่าปั๊มบางตัวหรือมอมอเตอร์บางตัวมันจะไม่เห็นแปลงถ่านมันจะอยู่อยู่ใน อ่าตัวปั๊มมันจะยากต่อการซ่อมแล้วก็ บางตัวก็ซ่อมได้บางตัวก็ซ่อมไม่ได้นะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับมันจะเป็นเขาจะเขียนว่า brushless นะครับคำว่า brushless ก็คือมันบ่มีแปลงถ่านมันใช้ขดลวดนะครับ ออกตัวโดยแบบ soft start ค่อยๆหมุนแล้วค่อยๆ run นะครับ ครับเดี๋ยวฟังเสียงนะ มันจะค่อยๆวืดเต็มรอบของมันนะครับเต็มกำลังรอบของมันนะ นะครับ soft start นะครับ นี่รับประกันให้เพิ่นปีหนึ่งนี่ครับมันจะง่ายคุ้มค่าเลย ถึงว่ามันจะสูบได้น้ำบ่ทันใจคือพวกปั๊มไฟฟ้าหรือปั๊มอย่าง ที่ใช้กำลังไฟฟ้าแต่ว่ามันกินไฟหมู่นั่นอันนี้ก็คือไปเรื่อยๆครับบ่ต้องเสียค่าใช้จ่าย บ่มีค่าไฟฟ้ารายเดือนนี่ครับนี่ นะแดดร้อนนะครับเต็มท่อเนี่ยท่อสองนิ้วนะครับนี่ คุ้มค่าเลยนะครับ ใช้โซล่าเซลล์นะครับใส่มันถูกจุดใส่ถูกวิธีมันจะคุ้มค่านะครับผมนะ ถ้าเป็นพวกอินเวอร์ตรงเวอร์เตอร์มาใช้กับปั๊มน้ำตรงนะครับมันบ่คุ้มกับ ผลเสียของแบตเตอรี่มันกินกระแสสูงนะครับ แต่ที่แนะนำให้เบิ่งนะมันกิน สิบต่อหนึ่งนะครับสมมติว่าไปจ่ายเป็นไฟ เอ ซี สมมติว่าปั๊มกินไปหกแอมป์นะครับ หกแอมป์ เอ ซี นะครับมันก็จะดึง ดี ซี หกสิบแอมป์ต่อชั่วโมงนี่นะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันกินต่อหนึ่งอีกนะครับเหมือนในนานะครับกินต่อในนาเอาบอกง่ายๆเข้าใจง่ายๆกันนะครับผมนะ อันนี้ก็ลงคลิปให้เบิ่งอธิบายให้ฟังนะครับ ใส่ให้มันตรงจุดนะครับแยกแยะมันถือว่าอันไหนใส่แบบไหนนะครับนะ นะบางคนสอบถามมาว่ามอดอ่า ไอชุดไฟชุดนี้ไปใส่กับสมง submerse ยังได้บ่ถามว่าใส่ได้ครับแต่ว่าแบตท่านมันพอจ่ายบ่กระแสแบตเตอรี่น่ะ หัวปั๊ม submerse เอาสองแรง สองแรงคือพันห้าร้อยวัตต์กินสูงสุดเริ่มตั้งแต่ เจ็ดแอมป์เลยนะครับเจ็ดแอมป์เลยนะ เจ็ดแอมป์สูงสุดบางทีสิบสอง สิบสามแอมป์นะครับซัดสิบห้าแอมป์ก็มีนะครับ มอเตอร์บางรุ่นนะแล้วแบตเตอรี่ท่านพอจ่ายไหมถ้าอินเวอร์เตอร์ถ้าใช้แบตเตอรี่นะ นะครับมันต้องดึงหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ต่อชั่วโมงเพื่อจะไปจ่าย เอ ซี นะครับสิบห้าแอมป์นะครับ หรือแค่ดึงแค่เจ็ดสิบแอมป์นะครับเริ่มเริ่มสตาร์ทเริ่มต้นนะเอา มันก็ดึงแบตเตอรี่สิบเท่าก็คือสมมุติว่า อ่าปั๊มไฟฟ้า submerse ไฟฟ้ากินเจ็ดแอมป์ใช่ไหมครับสองแรงนะ มันก็ดึงแบตเตอรี่ ดี ซี นะครับมันต้องดึงแอมป์ ดี ซี เจ็ดสิบกว่าแอมป์ ดี ซี ต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับต้องต้องคำนวณแอมป์คำนวณแบตเตอรี่คำนวณการกินโหลด ของโหลดนำนะครับนะ นี่คือแนะนำให้ฟัง อันนี้ก็ใส่แบบนี้นะครับคุ้มค่าเลยนี่ตัวบักใหญ่เลยนะ ขนาดยกเบิ้ง ทาง ตัวบักใหญ่บักเอฟไปนั่นนี่คุ้มค่าเลยนะครับนี่รับประกันในเพิ่นหนึ่งปีไม่รับประกันในพร้อม นี่ครับนะ นะครับนะคุ้มเลยนะครับ เบิ่งงานการแพ็กเกจเขาเนี่ยเบิ่งอย่างดีนี่ ครับเลือกมันถูกจุดนะครับมันจะคุ้มค่านะครับนี่ นี่ก็ท่อออกสองนิ้วนี่ แดดร้อนๆขนาดสี่โมงกว่าๆนี่ครับผมนะ จะบังลมยางอะไรอีกน้อยเดียวกับบังครับนี่เงา พอของเพิ่นมันอยู่ในลมยางนะ ครับ นี่ครับจังน้อยกับบังแล้วนะครับบังแผงแล้วเริ่มบังไปแล้วแน่แล้วนะ ครับมันก็ยังได้น้ำเนี่ยคันแดดแห้งนี่สองแผงนี่โอ้น้ำพุ่ง จูดเลยแหละครับนะนี่ อันนี้ก็สูบเบิดมือนะครับกลางเว้นนะ นี่ลงไห้ลงหน้าเนี่ยไม่ต้องห่วงนี่ มือเดียวนี่น้องเลยครับน้ำดีๆนี่นะครับผมสนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้เลยนะครับผม กันตภณโซล่าเซลล์ ครับ เดี๋ยวรอทีมงานก่อนหนาวแห้งตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว นะครับศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับนี่โทรได้ตลอดข้อมูลเพิ่มเติมโทรได้ตลอดนะครับนะ ถ้าเป็นแอดไลน์ค้นหาโดยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนี่ครับ อันนี้แบบ แอดไลน์ค้นหาโดยเบอร์โทรหรือฝากข้อมูลไว้ว่างที่ตอบให้นะครับช่วงค่ำในช่วงที่ว่างนะครับ นะครับนะ ก็ อันนี้ก็โทรโทรด่วนโทรหยังนะครับนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้แนะนำให้นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์มีแค่สองเบอร์นะครับใส่ก็สิบกว่าปีแล้วนี่ นะครับคันเบิ่งในคลิปเบิ่งในคลิปวิดีโอผมเนี่ยครับ ติดตามเบิ่งนี่จะเป็นเบอร์นี้นะครับ นะครับศึกษามาใส่ทดลองให้คุ้มค่าเลยอยากเอาของดีลูกค้าเลยครับผมนะ ลูกค้าเก่าลูกค้าไม่ได้ใส่ไป หลายๆปีแต่โทรมาสอบถามเลยมันเสียหม่องใดเคลมให้ไปใด นะครับได้เบิดนะครับหรือว่าสิบดประกงประกันแล้วก็โทรสอบถามเลยเลยครับซ่อมเคลมได้ราคาก็มีราคาส่งค่า อะไรนิดหน่อยเนี่ยบ่แม่นว่าสิทิ้งลูกค้านะครับนะติดต่อดูแลตลอดชีพนะครับ บ่แม่นว่าติดแล้วทิ้งหนีเลยนะครับนะ นะครับอันนี้งานกันตภณนี่รับประกันนี่ขั้นเทพเลยบอกไว้ก่อนเลยนะครับนะลูกค้า ดูแลให้แต่ว่ามันเกินประกันหรือว่าเสียหายจากการ ที่มันนอกระบบนอกระเบียบ นะครับก็ซอยกันนะครับผมนะ ก็ยังดูแลให้ท่านนะครับ นะครับมีอะไรอุปกรณ์นี่ยังก็แนะนำกันได้ ซ่อมให้แนะนำกันไปนะครับผมนะคุ้มค่ากันราคาเลย ดูแลตลอดชีพนะครับผม นะครับสนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์นะบ่เข้าใจยังก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับผม ที่ตั้งร้านกันตภณอยู่ที่ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ บ้านลำดวนนะครับ ตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับ แอดไลน์ค้นหาโดยเบอร์โทรโดยทั่วโลกศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก กันตภณโซล่าเซลล์เอาขอบพระคุณครับผม